ขั้นตอนการยื่นคำร้องขอย้ายข้าราชการครู การขอย้ายกรณีปกติ สพฐ การยื่นคำร้องขอย้ายกรณีปกติ ผู้ขอย้ายสามารถเลือกยื่นคำร้องขอย้ายได้สองรูปแบบระหว่าง ยื่นคำขอย้ายกรณีปกติหรือยื่นคำขอย้ายสับเปลี่ยน โดยมีขั้นตอนดังนี้ คลิกเมนู ระบบการย้ายข้าราชการครู สังกัด สพฐ แสดงหน้าจอระบบการย้ายข้าราชการครู ให้คลิกเมนู ยื่นคำร้องขอย้ายกรณีปกติ การยื่นคำร้องขอย้ายกรณีปกติ จะแสดงรอบการย้าย ผู้ขอย้ายสามารถเลือกยื่นคำร้องขอย้ายได้สองรูปแบบ ระหว่าง ยื่นคำร้องขอย้ายกรณีปกติ หรือยื่นคำร้องขอย้ายสับเปลี่ยน การยื่นคำร้องขอย้ายกรณีปกติ คลิกปุ่ม ยื่นคำขอย้ายกรณีปกติ ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลการย้าย ให้ท่านกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่หนึ่ง ข้อมูลเขตสังกัดที่ประสงค์ย้าย ขั้นตอนที่สอง ข้อมูลผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่สาม ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่สี่ เอกสารแนบ และขั้นตอนที่ห้า ตรวจสอบคำร้อง ข้อมูลเขตสังกัดที่ประสงค์ย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลผู้ขอย้าย เพิ่มข้อมูลคุณวุฒิโดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล ระบุที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ระบุที่อยู่ตามภูมิลำเนาที่ขอย้าย กรอกข้อมูลดำรงตำแหน่ง เพิ่มข้อมูลช่วยปฏิบัติราชการที่ โดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกได้รับการบรรจุและแต่งตั้งโดยวิธีการ ระหว่าง สอบแข่งขัน หรือคัดเลือกกรณีที่มีความจำเป็น หรือมีเหตุผลพิเศษ เลือกกลุ่มวิชา หรือทาง หรือสาขาวิชาเอกที่ได้รับการบรรจุ ระบุวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ เลือกอยู่ระหว่างติดเงื่อนไข เลือกการลาศึกษาต่อ คลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่สาม ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดลงไปให้ครบถ้วน เลือกสถานศึกษาที่ประสงค์ขอย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้ขอย้ายสามารถเลือกสถานศึกษาได้ทั้งหมด สาม อันดับแรก โดยคลิกปุ่มกรุณาเลือก แสดงหน้าจอเลือกสถานศึกษา ให้คลิกเลือกสถานศึกษาที่ท่านประสงค์ขอย้ายไปดำรงตำแหน่งตามต้องการ จากนั้นเลือกกลุ่มวิชา หรือทางหรือสาขาวิชาที่สอน เหตุผลในการขอย้าย สภาพความยากลำบากในการปฏิบัติงานในสถานศึกษาปัจจุบัน ผลการปฏิบัติงานที่เกิดกับผู้เรียนและสถานศึกษาปัจจุบัน การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ พิจารณาย้อนหลัง สี่ ปี นับถึงวันสุดท้ายที่กำหนดยื่นคำร้องขอย้าย เมื่อตรวจสอบรายละเอียดครบถ้วน จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สี่ เอกสารแนบ ท่านสามารถแนบเอกสารหลักฐานการประกอบให้ครบถ้วน โดยมีดังนี้ หนึ่ง ทะเบียนบ้านตนเอง สอง กพเจ็ด หรือ กคศสิบหก สาม ทะเบียนบ้านบิดามารดา สี่ แบบสรุปผลการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ห้า ตารางสอน หก อื่นๆ คลิกยอมรับเงื่อนไขการบรรจุและแต่งตั้งตามหลักเกณฑ์ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มยืนยัน เมื่อยืนยันการส่งคำขอเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงสถานะรอดำเนินการ ท่านสามารถติดตามสถานะคำร้องขอย้ายกรณีปกติ โดยคลิกปุ่มติดตามสถานะ และสามารถยกเลิกคำขอได้โดยคลิกปุ่ม ยกเลิกคำขอ กรณีผู้อำนวยการสถานศึกษาต้นทางยังไม่ได้อนุมัติคำขอ ท่านจะยกเลิกคำขอได้ การยื่นคำร้องขอย้ายสับเปลี่ยน คลิกปุ่มยื่นคำขอย้ายสับเปลี่ยน ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลการย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลการย้าย ขั้นตอนที่ สอง ข้อมูลผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่ สาม เอกสารแนบ ขั้นตอนที่ สี่ ข้อมูลแบบคำร้องขอย้ายสับเปลี่ยนของตนเอง ขั้นตอนที่ ห้า ข้อมูลการจับคู่ขอย้าย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลการย้าย ให้ท่านเลือกกรณีการยื่นคำร้องขอย้าย เลือกสังกัดที่ประสงค์ย้าย กรณีเลือกขอย้ายไปสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ระบุสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วคลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สอง ข้อมูลผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนดังนี้ กรอกข้อมูลผู้ขอย้าย ท่านสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผู้ขอย้ายได้โดยคลิกปุ่ม เชื่อมโยงข้อมูลจากระบบ ดี พี เอ หรือเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบ เอช อาร์ เอ็ม เอส เพิ่มข้อมูลคุณวุฒิโดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล ให้ท่านระบุที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน กรอกข้อมูลสถานศึกษาที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบัน สามารถคลิกปุ่มเพื่อดึงจำนวนครูในสถานศึกษามาแสดงได้ เพิ่มข้อมูลช่วยปฏิบัติราชการที่ โดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล ระบุสถานศึกษาที่ไปช่วยราชการ และระบุวันที่เริ่มต้นถึงสิ้นสุด เลือกได้รับการบรรจุและแต่งตั้งโดยวิธีการระหว่าง สอบแข่งขัน หรือคัดเลือกกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ เลือกกลุ่มวิชาหรือทาง หรือสาขาวิชาเอกที่ได้รับการบรรจุ ระบุวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ ระบุวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ หรือครูผู้ช่วย ระบุวันที่ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครู เลือกอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตามเงื่อนไข เลือกการลาศึกษาต่อ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนและถูกต้องให้คลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สาม เอกสารแนบ แนบเอกสารหลักฐานประกอบให้ครบถ้วนดังนี้ สำเนาทะเบียนบ้าน ตารางสอน กพเจ็ด หรือ กคศสิบหก แบบรายงานมาตรฐานวิชาเอก แบบรายงานอัตรากำลัง เอกสารอื่นๆ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ ห้า ข้อมูลการจับคู่ขอย้าย กรอกรายละเอียดลงไปให้ครบถ้วน สามารถเลือกคู่เพื่อขอย้ายสับเปลี่ยนได้โดยคลิกปุ่ม เลือกคู่ขอย้ายสับเปลี่ยน ระบบจะแสดงหน้าจอค้นหาคู่สับเปลี่ยน จากนั้นคลิกปุ่มดูรายละเอียด สถานศึกษาตามที่ท่านต้องการ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดคู่สับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นคลิกปุ่มจับคู่ แสดงหน้าต่างแจ้งเตือนยืนยันการจับคู่ หากต้องการจับคู่ให้คลิกปุ่มยืนยัน จากนั้นให้คลิกยินยอม ข้าพเจ้าไม่ติดเงื่อนไขการบรรจุและแต่งตั้งตามหลักเกณฑ์ ข้าพเจ้ารองรับว่ากรณีได้รับการพิจารณาให้ย้าย และจะไม่ขอระงับหรือเปลี่ยนแปลงไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือนตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนยืนยัน จากนั้นคลิกปุ่มตกลง เพื่อยืนยันคุณสมบัติ กรณียืนยันแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ หากต้องการจับคู่กับรายการที่ยื่นมาขอจับคู่ ให้คลิกปุ่มยืนยันการจับคู่ ยื่นคำร้องขอย้ายกรณีพิเศษ คลิกเมนู ยื่นคำร้องขอย้ายกรณีพิเศษ ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อกำหนดและเงื่อนไขการดำเนินการย้าย ผู้ขอย้ายต้องรับทราบและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้คลิกปุ่ม ข้าพเจ้ารับทราบและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขการย้ายผ่านระบบ TRS ระบบจะแสดงข้อมูลการย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลเขตพื้นที่ที่ขอย้าย ขั้นตอนที่ สอง ข้อมูลผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่ สาม ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่ สี่ เอกสารแนบ ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบคำร้อง เลือกประเภทเขตพื้นที่การศึกษา กรณีเลือกขอย้ายไปต่างเขตพื้นที่การศึกษา หรือว่าขอย้ายระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กับสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เลือกสังกัดที่ประสงค์ย้ายไป กรณีเลือกขอย้ายไปสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ระบุสำนักงานเขตที่ย้ายไป จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อกำหนดและเงื่อนไขการดำเนินการย้าย ผู้ขอย้ายต้องรับทราบและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้คลิกปุ่ม ข้าพเจ้ารับทราบและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขการย้ายผ่านระบบ TRS ให้ท่านระบุที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ข้อมูลผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนดังนี้ กรอกข้อมูลผู้ขอย้าย ท่านสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผู้ขอย้ายได้โดยคลิกปุ่ม เชื่อมโยงข้อมูลจากระบบ ดี พี เอ หรือเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบ เอช อาร์ เอ็ม เอส เพิ่มข้อมูลคุณวุฒิโดยคลิกปุ่ม เพิ่มข้อมูล ระบุที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน กรอกข้อมูลการดำรงตำแหน่ง เพิ่มข้อมูลช่วยปฏิบัติราชการโดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล ขั้นตอนที่ สาม ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เลือกอำเภอ เขตที่ประสงค์ขอย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้ขอย้ายสามารถเลือกสถานศึกษาได้ สาม อันดับแรก โดยคลิกปุ่มกรุณาเลือก ขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลเขตพื้นที่ที่ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าจอเลือกเขตอำเภอ จากนั้นให้คลิกเลือกเขตหรืออำเภอที่ท่านประสงค์ขอย้าย ไปดำรงตำแหน่งตามต้องการ เลือกอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตามเงื่อนไข เลือกการลาศึกษาต่อ ระหว่างไม่อยู่ระหว่างศึกษาต่อเต็มเวลา หรืออยู่ระหว่างเวลาศึกษาต่อเต็มเวลา เลือกเหตุในการขอย้าย คลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สี่ เอกสารแนบ ท่านสามารถแนบเอกสารหลักฐานการประกอบให้ครบถ้วน จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก เมื่อตรวจสอบข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้คลิกยอมรับเงื่อนไข และยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล กรณีข้อมูลไม่ถูกต้อง ท่านสามารถย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ตามขั้นตอนโดยคลิกปุ่ม ย้อนกลับแก้ไข เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนทุกขั้นตอน ให้คลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือนตรวจสอบความถูกต้องก่อนยืนยัน จากนั้นคลิกปุ่มตกลง เพื่อยืนยันคุณสมบัติ กรณียืนยันแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ท่านสามารถติดตามสถานะหลังจากส่งคำขอเรียบร้อยแล้ว รอดำเนินการ โดยคลิกปุ่มติดตามสถานะ และสามารถยกเลิกคำขอได้โดยคลิกปุ่มยกเลิกคำขอ กรณีต้องการแก้ไขข้อมูล กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันคำร้องใหม่ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในปฏิทินการย้าย กคศกำหนด กรณีคลิกปุ่มติดตามสถานะ ระบบจะแสดงหน้าต่างตามติดสถานะภายใต้คำร้องขอย้ายกรณีพิเศษ กรณีคลิกปุ่มยกเลิกคำขอ ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันการลบข้อมูล หากต้องการลบข้อมูล คลิกปุ่มยืนยันการลบ ยื่นคำร้องขอย้ายกรณีเพื่อประโยชน์ของทางราชการ คลิกเมนู ยื่นคำร้องขอย้ายกรณีเพื่อประโยชน์ของทางราชการ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขดำเนินการย้าย ผู้ขอย้ายต้องรับทราบและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้คลิกปุ่มข้าพเจ้ายอมรับ และรับทราบข้อกำหนดเงื่อนไขการย้ายผ่านระบบ TRS ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลการย้ายกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลเขตพื้นที่ที่ขอย้าย ขั้นตอนที่ สอง ข้อมูลผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่ สาม ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ขอย้าย ขั้นตอนที่ สี่ เอกสารแนบ ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบคำร้อง ขั้นตอนที่ หนึ่ง กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เลือกประเภทเขตพื้นที่การศึกษา เลือกสังกัดที่ประสงค์ย้าย จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สอง ข้อมูลผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลผู้ขอย้าย สามารถเชื่อมโยงข้อมูลผู้ขอย้ายได้โดยคลิกปุ่ม เชื่อมโยงข้อมูลจากระบบ ดี พี เอ หรือเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบ เอช อาร์ เอ็ม เอส ข้อมูลใดที่มีอยู่ในฐานข้อมูลของสำนักงาน กคศ ระบบจะดึงมาให้อัตโนมัติ เพิ่มข้อมูลคุณวุฒิโดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล ระบุที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน กรอกข้อมูลการดำรงตำแหน่ง เพิ่มข้อมูลช่วยปฏิบัติราชการโดยคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกได้รับการบรรจุและแต่งตั้งโดยวิธีการระหว่างสอนแข่งขัน หรือคัดเลือกกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ เลือกกลุ่มวิชา ระบุวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ ระบบจะคำนวณระยะเวลาที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการถึงวันที่ยื่นคำร้องขอย้ายให้อัตโนมัติ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สาม ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ขอย้าย กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ สี่ เอกสารแนบ แนบเอกสารหลักฐานประกอบให้ครบถ้วนดังนี้ สำเนากพเจ็ด หรือสำเนากคศสิบหก ทะเบียนบ้าน เกียรติบัตร ภาพถ่าย ภาพรางวัลที่ได้รับ อื่นๆ คลิกปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือน ตรวจสอบความถูกต้อง หากตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง เพื่อยืนยันคุณสมบัติ กรณียืนยันแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ กรณีคลิกปุ่มติดตามสถานะ ระบบจะแสดงหน้าต่างตามติดสถานะภายใต้คำร้องขอ
จบขั้นตอนการขอย้ายทุกกรณี ระบบการย้ายข้าราชการครู